ตรงนี้หมู่
หมู่สอง หมู่ที่สอง
ไปรับลูกสาวแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันที่นัดหมายครับ
ให้เราอยู่บ้านแก่อย่าไปแป๊บนึงเพราะมันห่างจากบ้านก็ไกลอยู่เหมือนกัน นะจ้าจ้าจ้า
ที่แล้วอย่างนี้ไฟฟ้าเขาจะมาดูไหมไม่
ฮะ
โอ้มีตัวบอลล่มไว้ไม่กล้ากินแล้วเนี่ย
เหมือนเขาสะดุดอะไรสักอย่างเนี่ย
กิ่งมัน
พี่มีคนโทรมา เนี่ยสะดุดดินตรงนี้นี่
แต่ถ้าเป็นไทยเพย์บอยขอหน้ากลาง
โหนนางได้ไหม
เราเดินมาเองเดี๋ยวก่อน ใครที่มามันบอก
รู้ป้าจะไปรู้ได้ไงป้าอยู่ตรงนู้น ป้าก็ไม่รู้ว่ามันต่อยังไงเขายังไงยังไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็ไม่เป็นแล้วไม่เล่นกับมัน
ได้ขยับครับ เข้ามาแล้วได้แล้วภาษาเข้ามาในภาษา
เราเลี้ยงแมวเยอะมาก ยังไม่รู้เนาะ
งูในบ้านอ่ะเยอะแยะ
แมวก็เยอะ
น้าบอกว่าเดี๋ยวให้ลูกเล็กเขาจัดการนะบอกเขาเพราะว่าหนูไม่ต้องยุ่ง แล้วนี่เอาให้น้องเล็กไปใส่เสื้อแล้ว แมวเล็กก็ยังมีเนี่ยจริง
เนี่ยอยู่ทั่วบ้านหมดเนี่ย
ยังไง
หน้าอกก็ไม่หน้าอกก็มือ ไม่หน้าอกก็มือ
ฟันออกอ่ะ
ไม่รู้หรอกว่าโทรไปบอก อ้าวโอ้โห
มันเก่งอ่ะ
มือ
เก่ง โอ้ย
ที่ไม่
ข้างหลังดำ
โก่ง
ยัง พูดมาถึงบ้านยังโอ้มือ
<laughs>
มันจะไปถ่ายรูปเหรอเฮ้ยบ้า มันก็ถ่ายได้
ถ้าเกิดเราไม่ต้องหรอก
ลงดู
โอเค โอเคปล่อยเลย
โอเคเดี๋ยวลองตะแคงหลัง ดึงแขนข้างนี้ป่ะ
มันมาจำ
จังหวะล้มทับแล้วใกล้ขั้วหัวใจด้วยครับตรงนั้นตรงหัวใจพอดี
จบเลยปึ๊กเดียว
ก็เลยปึ๊ก
นั่นน่ะมึงสลับซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมันก็ดีเองอ่ะสลับซ้ายขวาไปเรื่อย ระวังเกี่ยวสายไฟ ไฟด้วยเลยนะเนี่ย
ก่อสร้างอะไรเงี้ยแต่วันนี้เขาไม่ได้ไป
ครับ อ๋อ แล้วเขามาทำอะไรตรงนี้รู้ป่ะ
ฮะ
เขามาหาปลาหรือวะฮะ
เขามาหาปลาแล้วมาหาปลาให้แมวอ่ะ
อ๋อมาหาปลาให้แมว
ถ้ากลับมาเขาจะไปทำงานในบ้านเพื่อนเขาเนี่ยจะเทปูนอ่ะ
แล้วทราบ
นาเขาบอกว่าครึ่งวันอ่ะ
แล้วใครเป็นคนไปเจอน้าเรา
ฮะ
ใครเป็นคนไปเจอ
แล้วก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
ใครคนเจอ
ครับ
บ้านตรงนี้บ้านไม่รู้เขาออกไป
อ๋อเขาจะออกหาไปหาปลามาให้แมวที่บ้าน
จ้ะ เขาหาให้ทุกวันแหละบางทีก็ทอดแหมอะไรมั่งเงี้ย
ครับ
แมวเยอะนะแมว30-40 ตัว
โอ้โหที่ไหนเนี่ย
นี่ข้างหลังบ้านข้างหลัง
บ้านอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ
จ้ะ บ้านก็จะไล่ลือแล้วเนี่ยยุ่งนี่